มันน่าใช้หลักการคำนวณแบบฟิสิกส์ได้นะ
อ้าปาก
ไม่เชื่อก็ต้องลองดู เฮ้ยน้อง เอาไอ้เนี่ยพี่ให้น้องเปิดก่อนเลย
เห็นไหมคะ
เบาๆด้วย เด็กนะเพื่อน
นะ
เฮ้ย กูว่านะมึงลองยิงฉลับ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 ขวาบนเออ
แปด
ไป บอกแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน จี อันใด จิ้ม เอา
เฮ้ย
ใคร
พอพอพอไม่เล่นละ กลับบ้านเถอะ ไปดิโอ้พี่แล้วผม
ด่าใคร
ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ย
นู่นเลยไปเล่นโซน VIP เลย แต่พี่เขาเล่นกันโหดนะเว้ยกูเตือนเอาไว้ก่อน ไปเว้ย